สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะวันนี้พี่นุ้ยมีเมนูเด็ดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ้ยจะตำส้มตำ เส้นใหญ่ ส้มตำเส้นใหญ่ของพี่นุ้ยนะคะวันนี้สุดยอดมากๆเลย แต่ตอนนี้พี่นุ้ยกำลังหาที่ตำส้มตำอยู่นะคะเพราะว่าพี่นุ้ยรำคาญแมลงวันมากๆตอนนี้หน้าร้อนนะมันมีแมลงวันเยอะมากเลยเพราะว่าเป็นหน้าที่มะม่วงออกนะคะ ตอนนี้พี่นุ้ยก็หาที่ได้แล้วที่แมลงวันมันจะไม่กวนพี่นุ้ย นั่นก็คือนี่ กรงเจ้าบิ๊กซี แมลงวันเข้าไปกวนพี่นุ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่นุ้ยจะไปตำส้มตำเส้นใหญ่นะในกรงเจ้าบิ๊กซีนี่นะคะมาเดี๋ยวพี่นุ้ยเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่นะคะพี่นุ้ยต้องหากระดาษมารองก่อนนะ นี่นะคะน้องเส้นใหญ่นะของพี่นุ้ยพี่นุ้ยจะทำให้ดูนะคะว่าตำส้มตำเส้นใหญ่มันเป็นยังไงนะคะนี่ นี่เลยมะละกอของเราแล้วก็มีขูดนี่นะคะ นี่เลยปื๊ดแบบนี้เลย นี่นะคะแบบนี้เลย นี่นะคะน้องๆนี่ เส้นใหญ่ของพี่นุ้ยก็ได้แล้วนี่นะคะนี่ แบบเส้นใหญ่แบบนี้เลยนี่เลยนะคะ นี่นะคะอุปกรณ์ของพี่นุ้ยก็อยู่ในนี้นี่นะคะมีน้ำปลาร้า มีน้ำตาลหน่อยนึงมีมะนาวมีถั่วฝักยาวอันนี้เป็นกระเทียมนะคะกระเทียมเราก็ใส่ไปในครกได้เลยอันนี้เป็นถั่วลิสงที่เขาคั่วแล้วนะคะพี่นุ้ยซื้อมาอันนี้เป็นมะเขือเทศแล้วก็มี ขนมจีนมีปลาร้านะคะมีมะเขือนี่นะคะแล้วก็เป็นผักเครื่องแอมนะคะ นี่นะคะพี่นุ้ยก็ได้เอาพริกใส่แล้วกระเทียมใส่แล้ว โอ้ยพริกกระเด็นเต็มหมดเลยบิ๊กซีจะนอนได้ไหมเนี่ยคืนนี้ พริกกระเด็นเต็มที่นอนหมดเลยบิ๊กซีจะนอนได้เปล่าซี นอนได้ไหมคืนนี้ ฮะ นอนได้เนาะ
ที่ตำนักหนามีก็ไม่ตำมาตำในกรงหมาเนี่ยนะ
เอาหนีแมลงวันไงพี่โกด
ในห้องพ่อก็มีนะไม่เอาไปตำ
อยู่ข้างนอกแมลงวันมันกวนมันเยอะไงก็เลยมาตำในนี้ไง
นะพ่อก็นั่งทำงานอยู่นะก็เอาไปตำในห้องแอร์พ่อนะ
โอ้โห เดี๋ยวน้องในตัดจะตื่นตำในห้องแอร์เดี๋ยวน้องในตัดตื่นน้องในตัดนอนหลับอยู่ แล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงตัดน้ำตาลหน่อยนึง บางคนไม่ชอบตัดน้ำตาลนะคะชอบแบบเปรี้ยวเลย นี่นะมะนาวโอ้โหลูกนึงนะจะบอกให้ใส่ซีกเดียวอ่ะอยู่เลยอยากจะบอกว่านี่มะนาวไร้เม็ด น้ำเยอะมากเลยให้ดูนะนี่นะนี่ดูเลยดูน้ำมะนาวเลยนี่ และเปรี้ยวมากด้วยนี่นะคะ ซีกเดียวจริงๆเลยนี่ดู อันนี้มะนาวเอามาจากบ้านพี่กดนะคะอุตรดิตถ์บ้านพี่กดเลยของเด็ดของดังทุกจังหวัดนะคะนี่อันนี้ เป็นไรนะพี่กด
ไป
โอ้โหพูดอย่างก็ไม่กินนะดูนะดั้งก็ไม่มี
กินข้าวเหนียวมั้งที่ไม่มีดั้งเนี่ย
เทหมดเลยพี่นุ้ยเทหมดเลยนี่
โอ้ย
ว้าว
กิน
แล้วเราก็ทำการใส่มะเขือเทศ มันเน่า ตอนซื้อมาอย่างสวยดู อย่างสวยไม่มีที่ติดเลยโอ้โหไม่มีที่ติเลยแดงสวยไม่มีรอยว่าจะมีอะไรเลยนะเปิดดูข้างในแป๊ว
เน่า
เน่า
เอานี่แทนนี่
อะไรอะ
ซอสมะเขือเทศ
โอ้โห มันใช้ด้วยกันได้เหรอพี่กด
อ้าวมันก็มะเขือเทศเหมือนกันมันก็น่าจะเหมือนกันแน่
ฮะ ใช้ได้เหรอ
ไม่รู้ลองดู
เอาก็เอาวะ หมดก็หมดเอาแล้ววะงานเนี้ย
อปีดอปีด
รู้กันนะอีวันเนี้ย
ขี้แตกแน่
นี่นะคะเราต้องคนให้เข้ากันแบบนี้นะ ชิมได้เลยนี่ ถั่ว เค็ม
เค็มเนี่ย
เผ็ด
ปลาร้าบางสองเจ้า
เปรี้ยว แล้วเราก็ทำใส่มะละกอ ใส่เส้นใหญ่ของเราเข้าไปนี่นะเส้นใหญ่ของเรา นี่เลย นี่นะพี่นุ้ยคิดว่ามันน่าจะเข้ากันแล้วเดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมเส้นใหญ่ของเรา นี่เส้นใหญ่ของเรา นี่เลย เส้นใหญ่ สุดยอด มันต้องมีไข่เค็มนะกินคู่กันพี่กด
อะไร
พี่นุ้ยลืมไข่เค็มไข่เค็มให้หน่อย
ไข่เค็มไม่มีแล้ว
แล้วกินอย่างนี้แหละงั้นอะ
เอานี่ เอาไข่ต้มไปแทน มันอาจจะเค็มหน่อยเพราะมือเขา
เดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมแล้วนะคะนี่ โอ้โห ตำเส้นใหญ่ของเรา นี่นะ ผัก อ้ำ ใบมะยมให้เลย
ตำเสร็จกินในนี้เลย
กินนี่เลย
กินในกรงวิกซีเนี่ย
แมงวันไม่กวน
โอ้โหสุดยอดอะ
น้ำส้มตำ
ลาพี่กดเอ้ย
นี่นะ ถ้ากัดกินนะมันไม่อร่อยมันต้องกินหมดเลย
โอ้โห จีนด้วย
มีขนมจีนด้วย นี่เลยใส่ไปในนี้เลย นะ
ย้อยคางครับ
อร่อยมากไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ในกรงหมาเนี่ย
นี่นะคะนี่ส้มตำของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสตูพี่คลาสสิกนุ มาถึงแล้ว สิ่งแรกที่เราเจอพี่เติ้ล ส้มตำเส้นใหญ่
ไม่ครับจำไม่ครับ
ดูของพี่เติ้ลใส่หมดอะ
โอ้โห
หมดทุกอย่างอะ
ไข่ดูไข่
มีไข่โอ้โหไข่เยิ้มไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
ไข่เยิ้ม
พอพี่เติ้ล ข้างในมีอะไรนะ
เอาไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ไม่พูดสักทีเลย
แบบเป็นปากอยู่
ดูคุณจะกินบ้างแล้วนี่
ขอเป็นคำเล็กๆพอนะครับ
นี่ขอเป็นคำเล็กขอเป็นคำเล็ก
ครั้งที่แล้วไม่ได้กินนะไอ้ตำในห้องน้ำนะ ไม่สบาย
พี่เติ้ลไม่อยู่พี่เติ้ลไม่สบายพี่เติ้ลไม่สบาย
อันนี้เขาเรียก
ใบมะยมใบมะยมจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไอ้ จะถามว่าไอ้คลิปที่เราถ่ายกันเมื่อกี้ดีป่าวะ
ดี
ดีอยู่ เดี๋ยว เขาใส่นี่ด้วยนะ ขนมจีนจะบอกว่าให้ใส่ขนมจีนด้วยอร่อย
ลืมว่ะ
แกะออกมาก่อนแกะออกมาก่อนแกะออกมาก่อน
นี่โปะไปเลยดิ
เฮ้ย กินดีๆดิวะ ดึงดิดึงดิ นี่นะครับ ก็ขนมจีนก็จะหาซื้อที่ประเทศจีนไม่ได้นะครับต้องมากินที่ประเทศไทยอย่างเดียว นะครับ
เดี๋ยว
กินเองไหม เอาไปกินเองเลยปะ เรียกอยู่ได้ เรียกจนแบบ
มันจะเซ็งอยู่แล้วนะ
ไม่อยากกินแล้ว
นี่นะครับ
จะบอกมันอร่อยมากไง
กัดลิ้นตัวเอง
<laughs>
อร่อยอยู่นะ
พี่กดบอกว่า ให้พี่กดมาบอกเลยครับว่าใส่อะไรไป บอกพี่นุคุงเลยครับ
ซอสมะเขือเทศพี่มะเขือเทศมันหมด
ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป
ดูไม่รู้เรื่องเลยนะคือแบบ มันก็
มันไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่น
แต่มันน่าจะแบบ มีเผ็ดพริกมะเขือเทศหน่อยหนึ่ง
มะเขือเทศไม่เผ็ดดิ
พริกมะเขือเทศ <laughs> อันนั้นมันต้องซอสพริก
เออซอสพริกผมก็
เออ
โอ้ยพี่นุ๊กกูกินเผ็ดไม่ได้ด้วย
โอ้โหกินผักก่อนเลย มัน
โอ้โห เหมือนอดอยากอ่ะ
<laughs>
เวลา
พูดมาดิ พูดมาเลย
รู้ไหมตำที่ไหนเนี่ย
ตอนเนี้ย
ตำในกรงบิ๊กซีไง
เออ
มีขนติดปะวะเนี่ย
เป็นไงพี่เติ้ล
ครับ
พี่คงเป็นไง
เยี่ยมครับเป็นเมนูอร่อยสุดๆ
แน่
พอเหรอ
อันนี้เอามาให้ชิม
ฮะ
อันนี้เอามาให้เขาชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
น้ำลายไหล
ตำเส้นใหญ่ เอาแล้วกินมือแล้วค่ะเนี่ย
เอาละ
พร้อมไม่ต้องละ
ใส่เต็มที่ไปเลย
ฟันเขาไม่ค่อยดีแล้วมันเป็นมะละกอเส้นใหญ่ไง
อะไรนะ
ฟันเขาไม่ค่อยดี
เป็นมะละกอเส้นใหญ่
มันเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ไง
โอ้ต้องฟันดีๆแบบนี้ ฟังเสียง สุดยอด ถือว่าผ่านไหมป้าเตียวถือว่าผ่านไหม
ผ่านจ้ะ
โอ้สุดยอด นั่นต้องอย่างนั้น
ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยกับพี่กดด้วยนะคะในช่อง NNKChannel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยแล้วก็พี่กดนะคะทำคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดครั้งหน้านะคะว่าพี่นุ้ยจะทำอะไรต่อนั่นเองนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย